ซึ่งทางด้านของบิ๊กโจ๊กนั้นก็ได้เดินหน้าลุยต่อยื่นฟ้องผบตร.จากข้อหาการหมิ่นประมาทจากกรณีลักข้อสอบจุฬายืนยันว่าตนนั้นไม่เคยกระทำการดังกล่าวนี้และยังโต้อีกว่าทำให้เสียชื่อเสียงโดยทางด้านของพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์นั้นได้เปิดเผยว่าตนนั้นไม่เคยถูกแจ้งข้อกล่าวหาหรือถูกดำเนินคดีอาญาในเรื่องดังกล่าวนี้แต่กลับถูกนำเอาชื่อนั้นไปเกี่ยวโยงกับคดีทุจริตข้อสอบของจุฬาโดยสำนักงานตำรวจแห่งชาตินั้นก็ได้มีคำสั่งตั้งคณะกรรมการสืบสวนข้อเท็จจริงพร้อมยังเผยแพร่ข้อมูลต่อสาธารณะซึ่งถึงแม้ว่าจะไม่ได้มีการระบุชื่ออย่างชัดเจนแต่ก็ได้มีลักษณะในการพาดพิงทำให้สังคมนั้นเข้าใจผิดว่าเป็นตนส่งผลกระทบต่อชื่อเสียงเกียรติยศและภาพลักษณ์จนนำมาสู่การยื่นฟ้องในครั้งนี้จากกรณีดังกล่าวนี้ก็ได้มีต้นเหตุมาจากเมื่อเดือนเมษายน 2568 ที่ผ่านมาที่กองบัญชาการตำรวจสืบสวนและสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีได้รับหนังสือในการร้องทุกข์จากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเพื่อให้ดำเนินคดีกับกลุ่มของผู้ที่เกี่ยวข้องกับการทุจริตข้อสอบคณะนิติศาสตร์ในภาคค่ำซึ่งก็ได้พบว่ามีการนำเอาข้อสอบออกไปจากห้องสอบและยังมีการจัดทำเฉลยก่อนนำกลับเข้ามาให้ผู้เข้าสอบซึ่งต่อมาทางด้านของคณะพนักงานสอบสวนได้รวบรวมเอาพยานและหลักฐานจนสามารถออกหมายจับผู้ต้องหาได้1คนและยังมีการแจ้งข้อกล่าวหากับผู้ที่เกี่ยวข้องเพิ่มเติมอีก2คนรวมเป็น3คนโดยทั้งหมดนั้นก็ได้ถูกกล่าวหาว่าร่วมกันนำเอาข้อสอบและเอกสารของผู้อื่นไปโดยประกาศที่อาจจะเกิดความเสียหายตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 188 ซึ่งเมื่อวันที่ 15 สิงหาคม 2568 ก็ได้มีการส่งเอาสำนวนคดีพร้อมความเห็นควรฟ้องจากผู้ต้องหาทั้ง3รายนี้ให้สำนักงานอัยการเพื่อทำการดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปซึ่งจนถึงปัจจุบันการสอบสวนนั้นก็ได้เสร็จสิ้นลงแล้วและไม่ว่าอย่างไรก็ตามตัวของพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์นั้นก็ได้ยืนยันหนักแน่นว่าตนนั้นไม่เคยมีส่วนเกี่ยวข้องใดๆและยังไม่เคยถูกแจ้งข้อหาเป็นผู้ต้องหาในคดีดังกล่าวนี้แต่กลับถูกกล่าวหาในเชิงพาดพิงอย่างต่อเนื่องตนนั้นได้มายื่นฟ้องต่อผบตร.ในคดีอาญา2ฐานความผิดคือฐานการหมิ่นประมาทและหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณาเพราะการเผยแพร่ข้อมูลเท็จเรื่องคดีลักข้อสอบถึงแม้ว่าจะไม่ได้มีการเอ่ยชื่อโดยตรงก็ตาม ส่วนสำนวนและการให้ข่าวชัดเจนว่ามีการพาดพิงถึงตน ได้ส่งผลให้สังคมนั้นต้องเข้าใจผิด กระทบต่อชื่อเสียงและเกียรติยศส่วนตัว จึงจำเป็นต้องใช้สิทธิทางด้านของกฎหมายออกมาปกป้องตนเอง ดังนั้นการถูกตั้งคณะกรรมการสอบสวนทางด้านของวินัย ทั้งที่ตนนั้นพ้นจากราชการไปแล้ว เป็นการดำเนินการที่ไม่ชอบธรรม และยังทำให้สังคมนั้นตราหน้าว่าเป็นผู้ต้องหาคดีทุจริตข้อสอบ ทั้งที่ความจริงนั้นตนก็ไม่เคยถูกดำเนินคดี หรือถูกฟ้องร้องในชั้นของพนักงานสอบสวนใดๆทั้งสิ้น